สวัสดีครับสำหรับใครที่อยากทำรูปตัวเองนะครับหรือว่ารูปของเพื่อนๆนะครับให้เป็นรูปการ์ตูนอย่างง่ายนะครับด้วยโปรแกรม Photoshop นะครับ ในคลิปนี้ก็จะมีเทคนิคง่ายๆมาแนะนำวิธีการกันนะครับอันดับแรกเลยนะครับก็จะทำการนะครับสร้างสไลด์เปล่าขึ้นมาแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับก็จะไปเอารูปตัวอย่างนะครับในเว็บไซต์นะครับผมเข้ามาที่ Pixabay นะฮะเพื่อจะมาดาวน์โหลดนะครับรูปตัวอย่างนะครับ เจอรูปผู้หญิงคนนี้แล้วนะครับกำลังชี้นิ้วเลยนะครับ คลิกนะครับ เสร็จแล้วก็จะทำการ Copy รูปนี้นะครับคลิกขวานะครับคัดลอกรูปนะครับ เสร็จแล้วกลับมาที่ PowerPoint นะครับคลิกขวาวางนะครับวางเป็นรูปภาพแบบนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ เสร็จแล้วผมจะทำการลบฉากหลังทิ้งไปนะครับสีเขียวเนี่ยนะครับวิธีการมาที่เมนูรูปแบบนะครับแล้วก็มาเอาพื้นหลังออกตรงนี้นะครับคลิกครับ ตรงไหนที่เป็นสีม่วงมันจะถูกลบทิ้งนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ใช้เครื่องหมายบวกนะฮะสีเขียวนะฮะ เอาดินสอไปขีดนะครับส่วนที่เราจะเก็บไว้ก่อนนะครับ อย่างนี้นะครับ ตรงไหนที่เราจะเก็บไว้นะครับเก็บไว้ก่อนนะฮะ โอเคน่าจะได้แล้วนะครับ เสร็จแล้วก็คลิกเครื่องหมายถูกนะครับ เรียบร้อยนะครับภาพนี้ก็เจาะพื้นหลังไปเรียบร้อย มาที่ครอบตัดครับ แล้วก็ทำการปรับนะครับกรอบของภาพให้พอดีนะครับ แล้วก็ครอบตัดอีกครั้งหนึ่งครับโอเคนะครับตอนนี้เราได้รูปต้นฉบับมาแล้วนะครับสมมติว่าเป็นภาพถ่ายของเราเองนะครับ สเต็ปแรกคือนะครับให้ไปที่เมนูรูปแบบตรงนี้นะครับ แล้วก็มาทางซ้ายมือด้านบนนะครับการแก้ไขนะครับที่เป็นรูปดวงอาทิตย์นี่แหละนะครับคลิกลงไปนะครับ จากนั้นให้มาเลือกตัวนี้ครับทำให้คมชัดขึ้น 50% นะครับตรงนี้เลยคลิก1ครั้งครับ พอคลิก1ครั้งเสร็จให้ทำการตัดรูปนี้นะครับ คลิกขวาตัดครับ พอตัดเสร็จให้คลิกขวาวางเป็นรูปภาพอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่คือสเต็ปหนึ่งนะครับมีการตัดไปแล้ว1ครั้งนะครับ จากนั้นนะครับเมื่อเราวางรูปครั้งที่2ให้มาที่รูปแบบนะครับแล้วก็มาที่เดิมครับการแก้ไข แล้วก็ ทำให้คมชัดขึ้น 50% นะครับสังเกตว่าตอนนี้นะครับสีเริ่มคมชัดขึ้นมาแล้วเห็นไหมครับ แล้วก็คลิกขวาตัดนะครับ คลิกขวา ตัด ตัดเสร็จนะครับคลิกขวาวางอีกครั้งหนึ่งครับ โอเคนะครับ พอวางอีกครั้งหนึ่งเสร็จนะครับมาที่รูปแบบนะครับแล้วก็การแก้ไขนะครับแล้วก็มาที่ตำแหน่งเดิมเลยนะครับ ทำให้คมชัดขึ้น 50% โอเคนะครับตอนนี้เราเริ่มเห็นรายละเอียดนะครับเริ่มคมชัดแล้วนะครับ พอเราทำเห็นรายละเอียดคมชัดแบบนี้นะครับ ซึ่งแต่ละภาพก็ไม่แน่นอนนะครับ บางทีก็ 2 ครั้ง 3 ครั้ง 4 ครั้งนะครับ ส่วนใหญ่ไม่เกิน 4 แน่นอนนะครับ คราวนี้ผมประมาณ 3 แล้วนะครับ ผมก็จะมาที่นะครับ สีนะครับ มาที่การปรับสีนิดนึงนะฮะ แล้วก็มาตรงแถวที่ 2 นะครับ เรื่องของโทนสีนะครับ ผมก็จะปรับโทนสีประมาณนี้นะครับ อุณหภูมิ 7200K นะฮะ คลิกครับ เมื่อปรับสีเสร็จนะครับ ต่อไปนะครับ มาที่เอฟเฟกต์แนวศิลป์ครับ แล้วก็นะครับไปข้างล่างสุดเลยนะครับ ตัวเลือกเอฟเฟกต์แนวศิลป์คลิกเข้าไปแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับมาฝั่งขวามือครับ คลิกนะครับ แล้วก็จะมาเลือกตัวนี้ครับ รูปตัดนะครับ คลิกไปที่รูปตัด พอเราคลิกไปที่รูปตัดสังเกตว่านะครับ ภาพก็จะเป็นภาพลายการ์ตูนแล้วนะครับ แต่ยังขาดรายละเอียดอยู่นะครับ ก็มาตรงนี้ครับ ตรงนี้มันเป็น2นะฮะ คลิก ลองเช็คดูนะครับว่า 3 นี่โอเคหรือยังนะครับ มันจะได้ไม่เกิน 6 นะครับ4 นะครับ เป็นยังไงรายละเอียดนะยังเป็นการ์ตูนดูดีไหมนะครับ 5 นะครับ ใช้ได้ไหมนะครับ 6 อย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเราชอบตรงหมายเลขไหน เราก็หยุดที่หมายเลขนั้นได้นะครับ ลองปรับดูนะฮะ อาจจะ 2 3 4 5 6 แล้วแต่นะครับ รูปนี้ก็น่าจะ 6 ก็จะเก็บรายละเอียดได้ดีกว่านะครับ ประมาณ 5 6 นะฮะ ถ้าดูตามนี้นะครับ โอเคนะครับ เมื่อนะครับทำแบบนี้เสร็จ อาจจะมาปรับนะครับ มาที่สีอีกครั้งหนึ่งนะครับ อาจจะทำให้สีมัน ดูเข้มขึ้นนะครับ ตรงนี้นะครับ เนี่ยนะฮะ แล้วก็นะครับมาปรับที่การแก้ไขอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ ดูว่านะครับถ้าให้สีนะครับออกสีผิวเนื้อการ์ตูนให้มากที่สุดนะครับ เราก็ลองปรับดูนะครับว่าสีไหนนะครับที่มันดูแล้ว โดนใจเราที่สุดนะครับ แล้วก็เลือกสีนั้นนะครับ เราก็จะได้นะครับภาพนะครับออกแนวลายการ์ตูนแบบนี้เลยเห็นไหมครับ แล้วก็ถ้ามีฉากหลังนะครับCtrl C นะครับ Ctrl V นะครับ ใส่ฉากหลังเข้าไปนะครับ ย้ายไปข้างหลังสุดเห็นไหมครับ ภาพการ์ตูนของเรานี้ก็จะโดดเด่นขึ้นมาเลยนะครับ อย่างนี้นะครับ ก็ลองดูในส่วนของ รายละเอียดนะครับของการ์ตูนนะครับ ถ้าเป็นรูปของเราเองก็ลองดูนะครับ ลอง แทรกรูปภาพของเราเข้ามาทำดูนะฮะ รูปภาพนะครับ แต่ถ้าเรามีรูปของเรานะฮะ เราอาจจะไปใช้ remove.bg นะครับ ไปตัดฉากหลังออกดีๆก่อนนะครับ ไปที่เว็บนะฮะ remove bg นะครับ remove.bg เสร็จแล้วไปอัปโหลดรูปนะครับของเรานะครับที่เราต้องการจะตัดนะครับสมมติว่าเราไปถ่ายรูปแบบนี้มานะครับ มันมีฉากหลังอะไรเงี้ยนะครับเนี่ย ก็ตัดออกนะครับแบบนี้นะฮะ เสร็จแล้วก็ทำการดาวน์โหลดลงมานะครับ สมมติว่าผมจะดาวน์โหลดมาไว้ที่เดสก์ท็อปนะครับกด save อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็นำเข้ามานะครับแทรกรูปภาพนะครับ แล้วก็ไปที่เดสก์ท็อป เนี่ยแบบนี้นะครับตัดรูปฉากหลังของเราออกไปแล้ว จากนั้นนะครับก็ทำเหมือนกันครับไปที่แก้ไขนะครับมาที่คมชัด 50% นะครับ คลิกขวาตัดนะฮะตัดก่อนนะฮะ ตัดแล้วก็คลิกขวาวางเป็นรูปภาพนะครับ แล้วก็ทำแบบเดิมอีกนะครับมาที่รูปแบบนะครับ การแก้ไขนะครับทำให้คมชัดขึ้น 50% อย่างเงี้ยนะครับครั้งที่2นะครับตัดอีกครับ คลิกขวาวางอย่างเงี้ยนะครับ จากนั้นทำเหมือนเดิมนะครับมาที่รูปแบบนะครับ การแก้ไขนะฮะ ทำให้คมชัดขึ้นนะครับ พอเราเริ่มเห็นนะครับความคมชัดของรูปภาพนะฮะ3หรือ4ครั้งเนี่ยนะครับเราก็พอนะครับ จากนั้นค่อยมาปรับตามสเต็ปเดิมนะครับเช่นปรับสีนะครับปรับสี พอปรับสีได้แล้วนะครับก็มาที่เอฟเฟกต์แนวศิลป์นะครับสเต็ปเดิมนะฮะ ตัวเลือกเอฟเฟกต์แนวศิลป์นะครับ จากนั้นคลิกนะครับแล้วก็มาเลือกตัวล่างสุดซ้ายมือตรงนี้นะครับคือรูปตัดนะครับคลิกเข้าไปนะครับเห็นไหมฮะมันก็จะกลายเป็นร่องรอยของการเป็นภาพการ์ตูนแล้วนะครับ จำนวนแรงเงานะครับก็ลองปรับดูนะครับตอนนี้2 3เป็นไงนะครับดูยังไม่ได้นะฮะ4เริ่มมีเค้าโครงของเราขึ้นมาแล้วนะครับ ถ้าเราดูแล้ว4ใช้ได้ก็หยุดที่4นะครับ หรือลองไปปรับ5ดู5ก็เพี้ยนๆไปนะครับ6 6ก็มีรายละเอียดนะครับเป็นตัวเราคมชัดแบบนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันอย่างนี้นะครับ พอปรับแรงเงาเสร็จนะครับก็ มาแก้ไขสีนะครับมาแก้ไขสีนิดนึงนะฮะ อาจจะทำให้สีมันดูเข้มขึ้นอย่างนี้นะครับ เราก็อาจจะไปแก้ไขในเรื่องของโทนความสว่างนะครับ เนี่ยเราจะให้นะครับตัวไหนที่เป็นภาพการ์ตูนนะครับ ถ้าสว่างมากเกินไปชอบไหมมืดมากเกินไปก็ไม่โอเคนะฮะ ก็ลองปรับตามสีตามใจชอบเรานะครับว่ารูปไหนที่มันดูเป็นการ์ตูน แล้วก็เป็นรูปเรามากที่สุดนะครับอย่างเงี้ยนะครับ เราก็จะได้นะครับภาพการ์ตูนของเราออกมาแล้วนะครับ ยังไงก็ไปลองทำดูนะครับไม่ยากเลยใช่ไหมครับไม่กี่สเต็ปเองนะครับเราก็จะได้ การ์ตูนของเราเองขึ้นมาน่าสนใจแล้วนะครับก็เอาไปประกอบงานเอาไป อวดเพื่อนได้แล้วนะครับ โอเคนะครับพบกับเทคนิคดีๆในช่องครูอภิวัฒน์สอนสร้างสื่อในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ